สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะครับพี่ตั้นก็จะพาน้องๆนะครับมาต่อวงจรกับ PSpice Schematics อีกแล้วครับ ใน อี พี ที่ หก นี้นะครับ เราจะใช้วงจรนี้ครับน้องในการหาวงจรสมมูลเทวินิน แล้วก็วงจรสมมูลนอร์ตันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าจะทำอย่างไร อันดับแรกครับ เราจะไปต่อวงจรนี้ใน PSpice กันก่อนเลยครับ เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลย โอเคครับ อันดับแรกเราก็จะเอาแหล่งจ่ายกระแสออกมาก่อน แหล่งจ่ายกระแสก็คือ ไอ ดี ซี นะครับ เราสามารถพิมพ์ในช่องนี้ได้เลยนะครับ ไอ ดี ซี กด Enter เลยครับ ออกมาแล้ว แหล่งจ่ายกระแสเราได้แล้วครับ หมุนมัน Ctrl R Ctrl R นะครับ พอหมุนมันเสร็จปุ๊บวางไปเลย กดคลิกขวาครับ ถ้าใครเคยดูที่พี่ต่อวงจรมาใน อี พี ก่อนๆ ก็น่าจะพอเข้าใจเรื่องตรงการหาอุปกรณ์แล้วนะ ถัดไปครับเราอยากได้ตัวแหล่งจ่ายแรงดันนะครับ ก็พิมพ์ไปเลย วี ดี ซี ครับ กด Enter ออกมาแล้วนะครับ อ่ะ คลิกขวาครับ เสร็จแล้วอยากได้ตัวต้านทานก็พิมพ์ R เข้าไปเลยครับ ตัว R Enter แล้วเราก็วางตัวต้านทานไปตามตำแหน่งดังรูปเลยนะครับ อ่ะ Ctrl R พี่ก็วางไปเลยนะครับ โอเค ขาดหนึ่งตัวนะครับ ตัวข้างล่าง โอเคครับ ครบแล้ว เสร็จแล้วก็อย่าลืมครับ ตัว ground ของเรานะ กดมาที่ get new part นี่ก็ได้นะครับ แล้วพิมพ์ จี เอ็น ดี นะครับ ground นะ ใช้เป็น analog หรือ earth ก็ได้นะครับ พี่ใช้เป็น analog นะ เอามาวางเลยครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราซูมเข้าไปหน่อยนะ โอเค เสร็จแล้วเราทำการเชื่อมต่อสายไฟไปที่ปุ่มนี้นะครับ draw wire ต่อสายไฟไปให้ครบเลยนะครับ น้องๆครับ ไอการคำนวณตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่จะแนบการคำนวณด้วยมือไว้ให้ด้วยนะครับ ในแนบลิงก์ไว้ให้ในช่องใต้คำบรรยายนี้นะครับ จะเป็นลิงก์การคำนวณด้วยมือ ซึ่งเราจะยุบวงจรนี้ให้เป็นวงจรเทเวนินต้องหา V เทเวนินอย่างไร หา R เทเวนินอย่างไร แล้วก็หา I Norton อย่างไรนะครับ โอเค ตอนนี้เราต่อวงจรมาเกือบจะเสร็จแล้วนะครับ เส้นนี้มันเป็นเส้นขั้ว A ใช่ไหมอ่ะ เราจะวาดเหมือนในรูปเลยก็ได้นะครับ เส้นนี้เป็นเส้นขั้ว B โอเค เสร็จเรียบร้อยเรามาใส่ค่านะครับ ตัวนี้มันเป็น สอง แอมป์ ใส่ไปเลย สอง แอมป์ ตัวนี้ สิบสอง โวลต์ครับ ใส่ไปเลยนะครับ เสร็จแล้วตัวนี้ สี่ โอห์ม กดโอเคหรือกด Enter ก็ได้เนาะ ตัวนี้ แปด โอห์ม ตัวนี้ห้าโอห์มครับ ตัวข้างล่าง แปดโอห์มโอเคนะครับแบบนี้ น้องๆครับตอนนี้เราต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะทำการหา V Thevenin นะครับแล้ว R Thevenin หาอย่างไรมาดูนะครับ วิธีการหานะอันนี้คือขั้ว A อันนี้คือขั้ว B ใช่ไหมครับให้น้องๆเอาแหล่งจ่ายกระแสมาต่อครับแหล่งจ่ายกระแสนะเหมือนเดิมเลย ไอ ดี ซี ถ้าโจทย์ของน้องๆบางคนนะครับไอ้ตรงตัวนี้นะครับมันมี อาร์ แอล อยู่ที่เป็น R load เวลาเราจะหา V Thevenin R Thevenin ตรง R load นี้เราก็ตัดออกไปก่อนให้มันเหลือขั้ว เอ บี นี้ไว้นะครับโอเคไหมครับตอนนี้เราได้ขั้ว เอ บี มาเสร็จแล้วนะเราก็จะเอาแหล่งจ่ายกระแสมาต่อนะครับอ้าวต่อเข้าไปเลยนะครับโอเคข้างบนนี้พี่จะ double click แล้วพิมพ์เป็นขั้ว A ไว้แล้วกันนะนะครับอันล่าง double click แล้วพิมพ์เป็นขั้ว B ไว้นะครับนี่นี่คือขั้ว เอ บี ของเรานะครับเสร็จแล้วแหล่งจ่ายกระแสตัวนี้ที่เราจะมาป้อนเนี่ยไม่ต้องพิมพ์เลขนะครับน้องๆไม่ต้องพิมพ์เลขนะเราจะใช้โหมด ดี ซี Sweep ในการทำนะครับมาทำอย่างนี้เลยนะกด save ก่อนนะครับตอนนี้กด save ก่อนเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะครับเราจะเข้าไปที่ปุ่มนี้นะครับ Setup Analysis นะปุ่มนี้นะครับ Setup Analysis เสร็จแล้วเรากดไปที่ ดี ซี Sweep นะครับนี่ ดี ซี Sweep เราจะทำการปรับค่าเดี๋ยวบอกก่อนเราจะทำการปรับค่าตัวนี้นะครับ ไอ สอง นะปรับค่า ไอ สอง ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่ง แอมป์ไปดูกันเลยเดี๋ยวขยับหน้าต่างหน่อยนะครับนี่นะแล้วก็ I ตรงนี้นะครับเปลี่ยนเป็น current source นะเพราะเราจะปรับค่าแหล่งจ่ายกระแสนะแล้วก็ใส่เป็น ไอ สอง ครับโอเค start value ตัวนี้เป็นศูนย์นะครับตัวนี้ end value เป็นหนึ่งแล้วก็ให้เพิ่มค่าทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็แล้วกันโอเคนะครับถามว่าทำไมต้องเป็นศูนย์ถึงหนึ่งอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตรงนี้ใส่ศูนย์ถึงหนึ่งไปก่อนแล้วก็กดโอเคกด close นะครับเสร็จแล้วจะ simulate แล้วนะจะ simulate แล้วแต่ว่าไปเอาตัวไอตัว probe แรงดันมาตัววัดก่อนนะครับมาวัดก่อนอืมวัดไว้ที่นี่นะครับวัดไปที่ขั้ว A เลยเสร็จแล้วกด simulate เลยครับพอเรากด simulate นะครับมันก็จะมีกราฟขึ้นมานะครับมีกราฟขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันนะแรงดันตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่พูดถึงอีกทีนึงมาดูที่กราฟก่อนนะน้องๆเห็นกราฟไหมครับไอ้กราฟตัวนี้แหละน้องๆเห็นตรงนี้ไหมข้างล่างก่อนดีกว่าข้างล่างเขียนว่าศูนย์แอมป์ถึงหนึ่งแอมป์โอเคนะครับอันนี้เป็นค่าของกระแสที่เรากำหนดเมื่อกี้ ไอ สอง อ่ะที่เราใช้ ดี ซี sweep เมื่อกี้เนี่ยศูนย์แอมป์จนถึงหนึ่งแอมป์น้องๆเห็นจุดตรงนี้ไหมจุดที่มันตัดเนี่ย พอดีเลยตรงนี้มันตัดที่สี่โวลต์ใช่ไหมครับไอ้สี่โวลต์ตัวนี้แหละครับคือ V Thevenin นะเราดูจากกราฟตรงนี้ได้เลยสี่โวลต์ตัวนี้คือ V Thevenin ได้เลยนะครับ แล้วถ้าบางคนบอกพี่แล้วถ้ามันไม่สี่โวลต์เป๊ะล่ะแล้วมันดูยังไงให้เราคลิกไปที่เส้นนะครับเส้นกราฟนะเสร็จแล้วกดไปที่ตัวนี้นะครับ toggle cursor นะปุ๊บมันจะขึ้น probe cursor ขึ้นมา probe cursor เนี่ยถ้าเรากดไปที่เส้นแล้วกดเมาส์ค้างลากเลื่อนขึ้นเลื่อนลงน้องๆจะเห็นว่า cursor มันเปลี่ยนถูกไหม เห็นไหมครับ cursor มันเปลี่ยนให้น้องๆลาก cursor ลงมาที่ด้านล่างสุดเลย ด้านล่างสุดน้องๆจะเห็นว่าตรงนี้มันเขียนศูนย์เห็นไหม ไอ้ศูนย์ตัวเนี้ยมันหมายความว่าเมื่อกระแสเป็นศูนย์ได้ V เป็นเท่าไหร่ นี่คือ V คือสี่โวลต์เราอ่านค่าจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าค่ามันไม่ใช่สี่โวลต์เป๊ะเรามาดูค่าจากตรงนี้มันจะชัดเจนกว่าอาจจะ สี่จุดสองเจ็ดห้า อะไรแบบนี้นะครับแต่ในที่นี้คือสี่โวลต์สี่โวลต์ตัวนี้คือ V Thevenin ครับ แล้ว R Thevenin หาไงครับ R Thevenin R Thevenin ดูจากดูจากกราฟนี้ได้เลยนะครับให้ทำอย่างนี้นะครับ น้องดูที่จุดเริ่มต้นของเราเป็นสี่โวลต์ใช่ไหมจุดเริ่มต้นเราเป็นสี่โวลต์แล้วถ้าเราเพิ่มกระแสขึ้นไปเรื่อยๆจนไปถึงหนึ่งแอมป์ ให้ดูที่ปลายสุดเลยครับมันกี่กี่โวลต์แปดโวลต์ถูกไหมครับแปดโวลต์ซึ่งไอ้แปดโวลต์เนี่ยเอามาลบกับสี่โวลต์จะได้เลขเท่าไหร่ครับแปดลบสี่ก็ได้เป็นสี่ถูกไหม ไอ้สี่ตัวนี้แหละมันคือ R Thevenin ครับ อ้าวเดี๋ยวย้อนกลับมาที่รูปนะ ย้อนกลับมาที่รูปนะครับตอนนี้ V Thevenin ของเราได้ออกมาแล้วนะครับเป็นสี่ V Thevenin นะตัวนี้นะครับสี่โวลต์ โอเคส่วน R Thevenin นะครับเดี๋ยวพี่พิมพ์ให้ดูอย่างนี้แล้วกันนะ R Thevenin นะครับทำอย่างนี้ R Thevenin นะครับเมื่อกี้นะให้เราดูกราฟถูกไหมดูกราฟเมื่อกี้ได้แปดใช่ไหมครับทำอย่างนี้นะครับแปด แปดลบสี่ ปกติแล้ว R มันเท่ากับอะไรนะครับน้อง V ส่วน I ใช่ไหมหารด้วย แปดลบสี่นะครับแล้วก็หาร ด้วยกระแสเป็นหนึ่งนะครับเราก็จะได้ R ออกมา เท่ากับสี่โอห์มนะครับ R Thevenin จะได้เท่ากับสี่โอห์มดังนั้น R Thevenin ตัวนี้ก็คือสี่โอห์มนะครับน้องๆบอกว่าไม่ค่อยเข้าใจตรงนี้เลยนะครับถ้างั้นเอาอย่างนี้นะเดี๋ยว การต่อวงจรเนี่ยโดยใช้โปรแกรมเนี่ยพี่ขออธิบายเป็นนี้ก่อนแล้วกันให้ V ดูที่สี่โวลต์ไปเลย เสร็จแล้วผลต่างระหว่างจุดบนกับจุดล่างเนี่ยเอามาลบกันมันจะได้ R Thevenin เสมอโอเคไหมครับเอาแค่นี้ก่อนเลยนะแปดโวลต์ลบสี่โวลต์จะได้เป็นสี่ใช่ไหมแต่มันจะต้องหารหนึ่งแอมป์ข้างล่างด้วย ก็คือว่า ถ้าพูดเป็นคณิตศาสตร์นะไอ R Thevenin น่ะมันจะเป็นความชันของเส้นนี้ครับ ความชันของเส้นเนี้ย ความชันก็คือเดลต้า y ใช่ป่ะ เดลต้า y ก็คือเอาผลต่างแนว y เอาแปด ลบสี่ ได้สี่ ส่วนด้วยผลต่างแนว x นะครับ ซึ่งผลต่างแนว x เป็นหนึ่งเสมอ ดังนั้นก็เลยได้เป็นสี่โอห์มครับ อันนี้คือการหา R Thevenin โอเค ย้อนกลับมาดูที่วงจรก่อนนะครับ น้องๆบอกว่าบางคนบอกว่าโห อาจจะเข้าใจยากจังเลย มีวิธีอื่นไหมครับพี่ วิธีอื่นก็มีแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลย ถ้าเราไม่ใช้ ดี ซี sweep แบบที่พี่ทำเมื่อกี้นะ ทำอย่างนี้ได้เลย ลบแหล่งจ่ายออกไปครับ ลบแหล่งจ่ายออกไปก่อนนะ ลบแหล่งจ่ายออกไปก่อนนะครับ ตัวนี้นะ ลบพบออกไปด้วย ตอนนี้เป็นขั้ว A ขั้ว B นะครับ เราต้องไปเอา ไอ้ ดี ซี sweep ออกก่อนนะครับ น้องพอดีว่าตอนนั้นเราทำ ดี ซี sweep แล้วมันใส่ ไอ สอง ไว้ถูกไหม ตรงนี้เอาติ๊กออกก่อนนะครับ ถ้าเราจะไม่ใช้ ดี ซี sweep นะ แล้วกดไปที่ simulate ครับ โอเคครับ น้องๆจะเห็นว่าตรงนี้มันคือ สี่ โวลต์ เนี่ย อันนี้คือแรงดันที่ขั้ว A เทียบกับขั้ว B ที่เป็นกาวเห็นไหม ดังนั้น V Thevenin เราก็ตอบได้เลยครับ มันคือ V ที่ขั้ว เอ บี นี่แหละ คือ สี่ โวลต์เลย ถ้าเราจะไม่ใช้ ดี ซี sweep ก็ดูแค่นี้เลยได้ สี่ โวลต์นะครับ เสร็จแล้ว แล้วถ้าอยากได้ R Thevenin ทำไง เอาแหล่งจ่ายกระแสมาอีกรอบนึงก็ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ ดี ซี sweep นะ ทำงี้ ให้น้องๆจำตรงนี้ไว้ก่อนนะ สี่ โวลต์ใช่ไหม สี่ โวลต์นะครับ เสร็จแล้วต่อ ตัวนี้เข้าไป ต่อตัวนี้เข้าไป เสร็จแล้วก็ป้อนตรงนี้เข้าไป หนึ่ง แอมป์ครับ หนึ่ง แอมป์ โอเค ตอนนี้จำไว้ก่อนนะ สี่ โวลต์นะ แล้วป้อนตัวนี้เข้าไป สี่ หนึ่ง แอมป์นะครับ กด simulate แล้วมาดูว่าค่าตรงนี้จะเปลี่ยนเท่าไหร่ ถ้ามันเปลี่ยนไปเท่าไหร่ มันคือค่า R Thevenin เลย ถ้าสมมติเปลี่ยนจาก สี่ เป็น ห้า มันเพิ่มไป หนึ่ง แสดงว่า R Thevenin เป็น หนึ่ง ได้เลยครับ ลองซิมดู ปึ๊บ เมื่อกี้จาก สี่ เป็น แปด มันเพิ่มไป สี่ ดังนั้นแสดงว่า R Thevenin ก็คือ สี่ เลยครับ เราก็จะได้ R Thevenin เป็น สี่ ได้เลย อันนี้คือทำแบบไม่ต้องปรับใช้ ดี ซี sweep แล้วก็ไม่ต้องใช้กราฟนะ แต่ต้องเข้าใจประเด็นที่พี่พูดนิดนึง โอเคไหมครับ ตอนนี้เราก็จะได้ทั้ง V Thevenin และ R Thevenin มาแล้วนะครับ ถัดไปครับ เหลือแค่หา I Norton R Norton กับ R Thevenin เนี่ยมันเท่ากันนะ R Norton กับ R Thevenin เท่ากันนะครับ เหลือหา I Norton อีกทีหนึ่งครับ มาดูกันเลย I Norton ก็ไม่ยากเลยครับน้อง ให้เราเอาแหล่งจ่ายกระแสออกไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราทำการ short circuit ตรงนี้เลยครับ ช็อตเลย พอเรา short circuit เสร็จปุ๊บ เราจะ simulate นะ ลองมาดูกันครับ แล้วเราจะดูกระแสที่วิ่งผ่านเส้นนี้แหละ มันจะเป็น I Norton เลยครับ กด simulate เลย แล้วกดไปที่กระแสนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับน้องเห็นไหมเห็นกระแสตรงนี้ไหมกระแสนี้วิ่งไปหนึ่งแอมป์นะครับแล้วก็ตรงนี้วิ่งไม่ได้วิ่งมาเป็นศูนย์แอมป์ใช่ไหมแล้วตรงนี้ก็ต้องเป็นหนึ่งแอมป์บางคนบอกพี่มันไม่เห็นมีตัวเลขออกมาชัดเจนเลยถ้างั้นเอางี้ครับ ลบเส้นนี้ออกไปก่อนทีนึงแล้วไปเลือกที่ get new part นะครับตัวนี้ เราจะใช้ iProbe เข้ามานะครับ I P R O B E นะครับตัวนี้นะ iProbe เข้ามาเสร็จแล้วมาต่อเข้าไปที่ตรงนี้ครับเป็นตัววัดกระแสเฉยๆตัวนี้ โอเคนะครับ โอ้โปรแกรมมันเปลี่ยนตรงนี้เราเป็นจุด B นะครับเราต้องแก้ไปเป็นจุด A นะอ่ะเอาใหม่นะ แล้วก็กด simulate ดูนะครับ โอเคเราจะเห็นกระแสตรงนี้ขึ้นมาแล้วเห็นไหมหนึ่งแอมป์ นะครับซึ่งกระแสตรงนี้เป็นกระแสที่ short circuit ตั้งแต่ขั้ว A มายังขั้ว B ไอ้ตรงนี้แหละครับมันจะเป็น I Norton นะ ให้เรา short circuit ที่ขั้ว A กับ B นะแล้ว I ตรงนี้จะเรียกว่า I Norton นั่นเองครับ ดังนั้น I Norton ของเรานะครับตัวนี้ก็จะได้เป็นหนึ่งแอมป์ครับ หนึ่งแอมป์ส่วน R Norton ตัวนี้นะครับมันเท่ากับ R Thevenin นะ เท่ากับ อาร์ ที เอช นะครับเท่ากับสี่โอห์ม นะ ก็จะเสร็จแล้วนะครับดังนั้นการ simulate นะครับการ ต่อวงจรผ่าน PSpice เนี่ยเราก็จะสามารถหาค่า V Thevenin R Thevenin และ I Norton ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยตรงไหนนะครับก็ถามในคอมเมนต์ได้แล้วก็อย่าลืมนะครับพี่จะทำการคำนวณด้วยมือของวงจรนี้ใส่เข้าไปให้ด้วยนะครับเป็นอีกวิดีโอหนึ่งจะแนบลิงก์ไว้ใต้ช่องคำบรรยายนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับน้องๆนะครับแล้วลองไปปรับใช้ดูนะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับสำหรับวันนี้พี่ตั้นลาไปก่อนสวัสดีครับ